มากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้หยุดบัดเดียวนี้ ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ แต่แล้ว ฝันมันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ มีให้ชอบเธอมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะฉันคิดไปไกลอยากที่จะเดินกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ขอบตาลงแล้วหันหลังกำบอกใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยไป ฉันคิดว่าเธอนั้นมาเพียงคนเดียวเดินเพียงคนเดียว ไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้ว ขอบคุณค่ะ